โอ้ยน่ากิน จุดประสงค์ของเราก็คือมาไหว้พระ โอ้ยของกินแบบ อืมเดี๋ยวจะกินให้ตาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นครปฐมนะคะ ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาทำภารกิจ นั่นคือการมาเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่นุ่นมาเที่ยวที่นี่นะคะ จริงๆแล้วอยากมามาหลายปีแล้ว แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่สะดวกมานะคะ นี่ให้ดูชุดก่อน เออมันต้องมีการถ่ายรูปกับกระทงนิดหน่อย เพราะว่าไฟแสงสีขนาดนี้แล้วและคนขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็เลยจะมาทำคลิปนะคะ กินที่นี่จ้า ดูสิว่าจะมีอะไรให้กินบ้าง เดี๋ยวจะกินให้ตาย ไป งวดนี้ เก้าหนึ่ง เพราะว่าอีกแค่หนึ่งหมื่นก็ล้านซับแล้ว น่ากินมาก อยากกินอ่ะ ตั้งแต่ร้านแรกเลยเหรอโอ้ยทุกคนอลังการแบบของเยอะคนเยอะมาก น่าสนุกมาก มะม่วง น่ากินมากเลยอ่ะ สดชื่น เขาบอกว่าชิมไม่ซื้อก็ได้ อร่อยมาก เอากะปิหวานชุดหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ เราว่าเราตั้งบูธห้าสิบจ้าห้าสิบถ่ายรูปจ้า เพิ่งจะร้านที่สองเองนะเราได้ของที่เราอยากกินแล้ว ขับรถมาถึงนี้เพื่อซื้อแมลงทอด เอาตั๊กแตนเล็กค่ะ เอามาเลยสองร้อยพี่ กินน้อยจัง ทำไมเรื่องกินมันดูยิ่งใหญ่กว่า เราจะมาไหว้พระกันไม่ใช่หรอ ดี ทำไมชีวิตนี้ไม่มาตั้งนานแล้ว อยากกินโค้กไหมคะ โค้กแข็ง ทุกคนมันเป็นโค้กวุ้นน่ากินมากเลยอ่ะ เอาโค้กวุ้นแก้วหนึ่งค่ะ ปัง หูยของกินแบบ อืมทุกคนใครเคยกินบ้างอ่ะ มันเป็นไงอ่ะ บอกหน่อยดิ อยากรู้แต่ไม่กล้า เม้นมานะคะทำไมมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ของกินจุกมาก ไม่น่าจะผอมได้ในชาตินี้ นมเหนียว เหนียวจริงเปล่า ลองได้หรอ <laughs> เอาโกโก้แก้วหนึ่งค่ะ อ๋อนมเหนียวก็คือเหมือนนมข้น แต่เป็นรสต่างๆอย่างนี้ น่ากินมากลดความอ้วนมาทั้งปีอ่ะ หมดเหมือนกินนมข้นรสโกโก้ ใส่น้ำแข็ง อร่อยมากไส้กรอกห้าบาท ลูกชิ้นสามบาท จะบอกว่ามาเนี่ยอบอุ่นเหมือนบ้าน เดินไปครึ่งรอบให้ความรู้สึกอะไรรู้ปะเหมือนเป็นสอสอทุกคนแบบโบกมือ bye bye ทุกคนสวัสดี แล้วก็ทุกคนเอากล้องมือถือขึ้นมา งงมากหน้ากากไม่ได้ใส่เลย เพราะปากไม่ว่าง ไม่กินทุเรียนนะ แต่ถ้าหลวงพ่อเห็นคือตายไปเลย น่ากินมาก ปลาจับหลัก ทุกคนอันนี้หากินยากเนาะ มันเหมือนเป็นทอดมันแต่ว่าเอาแบบไปปิ้ง น่ารักมากเลยอ่ะ จุดประสงค์ของเราก็คือมาไหว้พระ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะพระที่โบสถ์บนโบสถ์กันนะคะไป ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะรอคิวนะคะ แบบโยกระฆังขึ้นไปบนยอดเจดีย์นี่เราเลือกเป็นไซส์ใหญ่เลย จะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่สามร้อยบาท หนักมาก ดังกังวานมาก นี่ไงให้ทุกคน subscribe ติดกระดิ่ง ค่ะ ซ้อมก่อน กว่าจะถึง โอ้ยน่ากิน สาธุขอให้ได้รางวัลใหญ่นะ ไม่อดแล้ว มาม่าผัดไข่ต้องมา เบอร์สามสิบลมสองร้อยบาท ไอเราก็ว่าได้เลข นึกว่าจะได้หม้อหุงข้าวสักใบ ทุกคนเราจะมาเยี่ยมเซเลบประจำนครปฐมนะคะ ไม่มีคิวแน่นอน เพราะว่าตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว คือร้านเขายังไม่ปิดก็บุญแล้วอะทุกคนดูคนนี่ สวัสดีค่ะ คือมาเยี่ยมเฉยๆพูดคุย
มาเยี่ยมหนูยังไม่ตายค่ะ
เพราะว่าได้ข่าวว่ากินไม่ได้เละ
ใช่ครับ signature ร้านเราเราบอกไว้ก่อนเลยครับ ละลายตั้งแต่อยู่ในลิ้นนะครับ เละตั้งแต่อยู่ในกล่องนะครับพี่ แล้วร้านเราจะไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอนครับเพราะรสชาติไม่เหมือนกันสักวันนะครับพี่ เพราะเราจำสูตรไม่ได้
โอเค ก็คือ
งงมาก
มาวันนี้ได้กินพรุ่งนี้
ก็คิวสุดท้ายเมื่อคืนตอนตีสามครึ่งครับ อ้าวอันนี้กูพูดเรื่องจริงเขาไม่เชื่อกูเว้ยอ่าเดี๋ยวผมจะให้พี่ชิมได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า ถ้าเป็นผู้ชายกูแทบป้อนเลยแหละ นี่เป็นผู้หญิงไง
อร่อยมาก
ตอนแรก ยังไม่ได้กินเลยค่ะตอแหล แหม
อร่อยมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมคนรอ สุดๆ
คุณแม่มีลูกสะใภ้หรือยัง ยัง แล้วคุณแม่โกหกให้ตายทรมานนะแม่นะ สวัสดีนะคะ วันนี้เรานะคะ เจ๊แขกแหกปากนะคะพี่ขนมครกที่เละที่สุดในนครปฐมนะคะพี่วันนี้ก็ขอฝากร้านเราไว้ด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่างานองค์พระนะครับ ใครมาไม่ถูกนะครับ ร้านเราอยู่ตรงข้ามกับร้านอพาณิชย์นะคะถนนรอบองค์พระนะคะพี่ถ้าร้านปัจจุบันของเราอยู่ตรงตลาดปฐมมงคลตรงท็อปเดรี่นะคะพี่เปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่
อืม
สิบเจ็ดนาฬิกาถึงตีสองนะครับขอขอบคุณพี่นุ่นนพรัตน์มากนะครับที่ให้เกียรติมาลองชิมขนมครกเราและให้ชิมอีกคู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ ไม่แล้วถ้าสมมุติว่าใครที่อยากให้นุ่นมาทำคลิปกับเจ๊แขกโดยตรงเลยเป็นแบบคลิป่เต็มกดไลค์มา
ใช กดไลค์มาหนึ่งแสนไลค์นะครับ
หรือว่าเม้นด่าเจ๊แขกก็ได้คนละหนึ่งเม้นพ้อ
ได ไม่งั้นก็เข้าไปด่าเราในเพจได้เลยครับขนมครกเจ๊แขกแหกปากอ่าเดี๋ยวให้พี่นุ่นนพรัตน์ลองชิมนะครับนี่นะครับอันนี้
ขอบคุณค่ะ มะพร้าวก็คือคู่เนี้ยหนึ่งกิโลถ้วน ไม่กล้ากินต่อหน้าเขิน อร่อยมาก ร้อน ทุกคนจะบอกว่ามางานวัดองค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมเนี่ยคือคุ้มมากเลยอ่ะคือมาถึงทุ่มครึ่งตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วทุกคนคือเดินเพลินมากแล้วก็ของเยอะมากของกินเยอะมากนะคะแล้วก็ถ้ามาก็อย่าลืมมาเยี่ยมเจ๊แขกเพราะว่าแกน่ารักจริงๆทุกคนแบบอาจจะแบบเห็นในคลิปว่าแบบเออพูดจาแบบกระโชกโฮกฮากอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงแล้วแบบตกใจมากเพราะว่านางน่ารักมากนะคะก็อย่าลืมมาเยี่ยมมาลองชิมกันดูนะคะ the best มากนะคะสำหรับเจ้แขกแหกปากนะแล้วก็สำหรับงานองค์พระปฐมเจดีย์นะคะก็จะมีถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนเลยนะคะก็สามารถมาได้นะสำหรับงานองค์พระปฐมเจดีย์นะคะสนุกมากนะแล้วก็ของกินแบบเยอะมากแล้วก็ได้สักการะบูชาพระด้วยนะคะปีนี้เป็นลอยกระทงที่ฟินมาก เออพบกันใหม่คลิปหน้าส่วนใครที่อยากดูนุ่นปะทะเจ๊แขกนะคะก็เมนมาได้ด้านล่างเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะจัดให้แน่นอนนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอหมื่นไลค์เนาะเจ๊แขกมาแน่นอนแค่นี้ราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายก่อนจะถึงกรุงเทพตีหนึ่งนี่ไงให้ทุกคนสับสไครต์ติดกระดิ่ง